ที่ภารกิจของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับท่านนายกรัฐมนตรีได้ไปเปิดงาน CLMVT Forum 2016 นะครับซึ่งเป็นการร่วมไม้ร่วมมือกันเพื่อกระชับการค้าการลงทุนระหว่างกัน 5 ประเทศภาคีเครือข่ายก็คือ CLMV และก็ไทยนะครับไปติดตามกับคุณสกลจินดาวันกันเลยครับ
ขณะนี้นะครับผมพาคุณผู้ชมเข้ามาอยู่ภายในงาน CLMVT Forum 2016 นะครับซึ่งงานนี้พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธีเปิดนะครับโอกาสนี้พลเอกประยุทธ์นะครับก็จะมีการกล่าวปาฐกถาเรื่องสู่ความเจริญรุ่งเรืองร่วมกันซึ่งการประชุมครั้งนี้ถือว่าเป็นการสร้างความเชื่อมโยงและความร่วมมือในภูมิภาค CLMVT ซึ่งก็ประกอบด้วย C กัมพูชา L ลาว M เมียนมา V เวียดนามและ T สุดท้ายก็คือไทยแลนด์นะครับซึ่งก็จะมีการพูดถึงความร่วมมือเกี่ยวกับเรื่องของการค้าการลงทุนและการท่องเที่ยวซึ่งการประชุมครั้งนี้ก็ถือเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของ 5 ประเทศ CLMVT นะครับที่จะมีการหารือร่วมกันระหว่างภาครัฐและภาคเอกชนแสดงออกถึงศักยภาพในการขยายโอกาสรวมถึงเครือข่ายทางธุรกิจโอกาสนี้นะครับนายกรัฐมนตรีก็ได้พูดกับคนที่มาร่วมงานกว่า 1,000 คนนะครับว่าการประชุมครั้งนี้ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของการขยายโอกาสทางเศรษฐกิจการค้าในภูมิภาคนะครับรวมถึงมีการพัฒนาเรื่องของการท่องเที่ยวด้วยและก็ยังถือว่าเป็นการย้ำความสัมพันธ์ที่ดีของทั้ง 5 ประเทศที่มีมาอย่างยาวนานนายกรัฐมนตรีก็ได้พูดในเวทีนี้นะครับโดยย้ำถึงว่า 5 ประเทศจะต้องจับมือร่วมกันนะครับและก้าวไปพร้อมกัน Strong Together โดยที่ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังครับการประชุมครั้งนี้นะครับมีผู้เข้าร่วมประมาณ 1,000 คนนะครับถือเป็นครั้งแรกที่มีรัฐมนตรีในส่วนของเศรษฐกิจการค้าอุตสาหกรรมการลงทุนและการท่องเที่ยวจาก 5 ประเทศมาประชุมร่วมกันถึง 15 คนนะครับรวมถึงมีผู้แทนของภาคธุรกิจระดับสูงในภูมิภาคด้วยแล้วก็มีบริษัทชั้นนำของโลกที่จะเข้ามาลงทุนในภูมิภาคด้วยนะครับ
ประเทศในกลุ่ม CLMV กันแล้วนะคะ
CLMVT นะครับจัดขึ้นภายใต้แนวคิด
เชื่อมโยงความ
ประสานแบ่งปันมั่นคั่งและยั่งยืนนะครับซึ่งก็จะมีการหาโอกาสจุดดีจุดด้อยนะครับรวมถึงขจัดอุปสรรคที่จะมีการ
ใกล้ชิด เรื่องของประวัติศาสตร์รวมไปถึงเรื่องของวัฒนธรรมการลงทุนมาเป็นเวลายาวนานนะคะ ก็การร่วม
ขยายโอกาสเรื่องของการค้าการลงทุนในภูมิภาคนะครับ
ครั้งนี้ก็เรียกว่าจะนำพาซึ่งโอกาสความก้าวหน้า
ก็จะมีการจัดขึ้นตั้งแต่วันนี้แหละครับวันที่ 16 จนถึงวันที่ 18 มิถุนายนนี้ครับ
นั่นเองค่ะเอาละค่ะในช่วงลำดับ